หนูชื่อเด็กหญิงธนพร บุญน้ำดี ชั้น ป.3 ในวาระเกษียณคุณครูสายพิน ม่วงเทศ และคุณครูจารุพัฒน์ สุขสมัย หนูขอให้คุณครูมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ หนูจะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูค่ะ ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจเรา
สวัสดีครับผมเด็กชายธนวัฒน์ ยาลีครับ ด้วยวันทะ หน้าที่เกียรติยศจึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู ในวาระเกษียณคุณครู สายพินม่วงเทศและคุณครูจารุพรรณสุขสมัยผมขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดไป ผมจะตั้งใจเรียนไม่ดื้อไม่ซนผมจะอ่านหนังสือทุกวันครับ ด้วยรักและเคารพ
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยาแก้วศรีในวาระเกษียณคุณครูสายพินม่วงเทศ และคุณครูจารุพันธ์สุขสมัย หนูขอให้คุณครูมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ หนูจะตั้งใจเรียน ไม่ดื้อ จะอ่านหนังสือทุกวันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตาสิริชัยชนะ ในวาระเกษียณของคุณครูสายพินม่วงเทศ และคุณครูจารุพันธ์ สุขสมัย หนูขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีค่ะ
หนูเด็กหญิงมาริสาเจริญสุข ในวาระการเกษียณของคุณครูสายพิณ ม่วงเทศ และคุณครูจารุพรรณ สุขสมัย หนูขอให้คุณครูมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนไม่ดื้ออ่านหนังสือทุกวันค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรโชติ เครืออยู่ นักเรียนชั้นป.3 ในวาระเกษียณ คุณครูสายพินม่วงเทศ และคุณครูจารุพันธ์สุขสมัย ผมขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของทุกๆคน ผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ คุณครูแหม่มและคุณครูสายพิน ผมเด็กชายสัทวัฒน์หมอครับ ในวันนี้ ผมขอ อวยพร ให้คุณครูทั้งสอ งสุขภาพแข็งแรงครับ ผมจะจดจำคำสอนของครูทั้งสอง แล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ รักนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูสุชาทิพย์
หนูจุฑารัตน์
ในวาระเกษียณคุณครูสายพินม่วงเทศ
และคุณครูจารุพันธ์สุขสมัย
ขอให้คุณครูมีความสุขหลังเกษียณ พวกหนูจะตั้งใจเรียนขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรพัฒน์ไปงามครับ ในวาระเกษียณ คุณครูสายพินม่วงเทศ และคุณครูจารุพันธ์สุขสมัย หนูขอให้คุณครูมีความสุขในทุกวันสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ผมจะตั้งใจเรียน เป็นและเป็นเด็กดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนทิดาสิงห์ทอง ในวาระเกษียณ ขอให้คุณครูสายพิน ม่วงเทพ และคุณครูจารุพันธ์สุขสมัย มีความสุข หนูจะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกาญจกรคยูค่ะในวาระเกษียณ
ของคุณ
ครูสายพินม่วงเทศ
และ
และ
คุณครู
คุณครู
จารุพันธ์
จารุพันธ์
สุขสมัย
สุขสมัย
ขอให้ครู
ขอให้ครู
มีความสุข
มีความสุข
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
หนูจะตั้งใจเรียน
จะตั้งใจเรียน
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
และอ่านหนังสือทุกวันค่ะ
และอ่านหนังสือทุกวันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีวราเคยอยู่ค่ะ หนูขอให้ครูแหม่มสุขภาพร่างกายแข็งแรง หนูสัญญาว่า หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูแหม่มคุณครูสายพิน เกษียณปีนี้ขอให้คุณครูมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ ขอบคุณคุณครูที่เป็นตัวอย่างและแบบอย่างที่ดีในการเป็นครูค่ะ
สวัสดีค่ะครูแหม่มครูสายพิน ขอให้เกษียณนี้ครูสายพินกับครูแหม่มสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เที่ยวให้มีความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะครูแหม่มครูสายพินนะคะเกษียณนี้ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
สวัสดีครับครูแม่ของครูสายพินนะครับเกษียณแล้วอย่าลืมคิดถึงพวกผมกันนะครับ มาเยี่ยมหาน้องๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครูแหม่มครูสายพิน ก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่มีให้หนูทั้งความรักความห่วงใย ขอให้ครูสายพินครูแหม่มสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสันต์วันเกษียณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูแหม่มครูสายพินขอให้คุณครูมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงในช่วงวัยเกษียณนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครั้งคุณครูแหม่มและคุณครูสายพินนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆอย่างเลยที่คุณครูมีให้หนู ทั้งความปรารถนาดีความห่วงใยและคำสั่งสอนต่างๆ คุณครูคือผู้ให้ทั้งสองคนเลยค่ะ ให้หนูมาเสมอมา ก็สุขสันต์วันเกษียณนะคะ อย่าลืมแวะมาเยี่ยมพวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ